วันนี้นะคะเรายังอยู่ในข้อพระคัมภีร์ที่หญิงคิดว่า เหมาะสมกับในช่วงสถานการณ์นะคะในตอนนี้จริงๆข้อพระคัมภีร์เยอะมากนะคะที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในทุกวันนี้นะคะแต่ข้อหนึ่งที่เราได้เรียนรู้เลยนะคะเป็นข้อที่หลายๆคนคงจะรู้สึก ง่ายที่จะพูด สวยที่จะเอาไปใส่ในกรอบหรือว่าพิมพ์เอาไว้ข้างถ้วยกาแฟนะคะแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วยากที่จะทำนะคะ เรามาดูด้วยกันนะคะ ในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ข้อ4นะคะเป็นข้อที่ บ้านคริสเตียนหลายบ้านนะคะก็จะมีข้อเนี้ยพิมพ์สวยๆหรือว่าแปะเอาไว้หรือวันดีคืนดีเราก็เอาไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ตเพราะว่าแหมมันฟังดู ดีเหลือเกินนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด พูดตอนนี้มันง่ายใช่ไหมพูดตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สบายเพราะว่าเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนักนะคะบางทีอาจจะมีความงงความกังวลหรือว่าความสงสัยอะไรเข้ามาบ้างแต่มีคนมาบอกให้ชื่นชมยินดีมันเป็นเรื่องที่ ได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าผู้ที่เขียนข้อพระคัมภีร์ข้อนี้คืออัครทูตเปาโลและท่านเองกับศิลาสซึ่งเป็นเพื่อนกันนะคะตอนนั้นต้องถูกจำคุกเอาไว้ ไม่ใช่เพราะว่าไปเป็นอาชญากรไม่ใช่เพราะว่าทำอะไรผิด เขาถูกขังคุกเพราะเขาประกาศพระนามของพระองค์เขาถูกทรมานเพราะเขาทำตามการทรงเรียกและทำตามสิ่งที่พระเจ้าได้วางแผนงานให้กับเขาทำดังนั้นในช่วงเวลาที่ เขาดูเหมือนจะหดหู่แล้วก็ควรที่จะรู้สึกแย่มากๆมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวเขาเองก็จะต้องทำตามข้อพระวจนะข้อนี้ด้วยเหมือนกันพระคัมภีร์ได้สอนเราเอาไว้ว่าให้เราชื่นชมยินดีในทุกเวลาจงชื่นชมยินดีเถิดแต่คุณลองนึกดูนะคะสมมุติว่าคุณขับรถไปบนทางด่วน แล้วยางแตกตอนที่อากาศประมาณ40องศา แล้วคุณก็โบกรถให้ใครมาเรียกและเขาก็ไม่มีใครจอดช่วยคุณเลยมันชื่นชมยินดีไหวไหม ยากนะคะหรืออย่างเช่นบางคนได้ข่าวว่าคู่สมรสนอกใจ แล้วฉันจะชื่นชมยินดีในทุกเวลาได้ยังไง คิดไม่ออก ถ้าได้ข่าวว่าคนที่เรารักป่วยหนักและใกล้ตาย เราจะชื่นชมยินดีได้ยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเราลงมือทำอะไรบางอย่างที่เราคิดว่าดีและคิดว่าพระเจ้าทรงนำแต่ปรากฏว่ามันมีอุปสรรคและไม่ใช่แค่อุปสรรคเท่านั้นแต่มันมีความเสียหายและเราถูกว่าร้ายและเราถูกโจมตีและเราถูกทำให้บาดเจ็บหรือทำให้สูญเสียอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงหรือเงินทองหรือสุขภาพหรือความสัมพันธ์เราจะชื่นชมยินดีในคำนี้ได้ไหมเราจะสามารถให้ตัวเองชื่นชมยินดีได้ไหม ดังนั้น มันเป็นการง่ายนะคะที่คริสเตียนจะหนุนใจกับกันและกันว่าเอ้ยชื่นชมยินดีนะชื่นชมยินดีนะแต่วันที่ถ้าเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นกับเราแล้วมีคนมาบอกว่าจงชื่นชมยินดีเถิด บางครั้งมันก็เหมือนกับ เขาเอานิ้วมาบีบคอเรามันหายใจไม่ออกมันรู้สึกแบบ คืออะไรคะที่จะให้ชื่นชมยินดีเนี่ยเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วสภาพมันแย่แล้วจะให้ฉันยิ้มจะให้ฉันอะไร แต่อย่าลืมนะคะว่าเปาโลกับซีลาสเองเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ตอนนั้น อาจจะ โดนตีจนจมูกหักก็ได้ อาจจะมีแผลแบบเปิดเวอะหวะเรียบร้อยแล้วเขาบาดเจ็บไม่ใช่แค่เจ็บใจเท่านั้นแต่เจ็บกายด้วยและการฟาดการเฆี่ยนตีในสมัยก่อนเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้ ซี่โครงอาจจะร้าวอาจจะบาดเจ็บอาจจะช้ำในและไม่มีหมอจะรักษา และเจ็บขนาดไหนก็แล้วแต่มือถูกล็อกเอาไว้ นั่นหมายความว่าจะขยับจะทำอะไรก็ยากจะเกาจะไปจับจะไปโอดครวญจะขอความช่วยเหลือจะขอน้ำจะขอยาแก้ปวดก็ไม่มีให้ แต่บุคคลนี้คือบุคคลที่บอกว่าให้สรรเสริญพระเจ้าจนชื่นชมยินดีในพระองค์ในทุกเวลา เพราะเขาไม่ได้ชื่นชมยินดีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเขาต้องเลือกจดจ่อให้ถูกต้องก่อน เขาไม่ได้ชื่นชมยินดีกับสถานการณ์ที่มันกำลัง เดือดระอุกำลังแย่เหลือเกินขณะนี้และต้องชื่นชมยินดี สายตาของเขามองไปที่ไหนเขาถึงจะชื่นชมยินดีได้ เขาจะต้องมองไปที่พระองค์ผู้ทรงเป็นคำตอบพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเขาเพราะสถานการณ์อาจจะเหมือนกับคลื่นอาจจะเหมือนกับลมที่มันแกว่งและมันไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้แต่เรามีพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระเจ้าผู้ทรงอยู่เคียงข้างเราพระองค์ผู้ทรงแสนดีอยู่เสมอดังนั้นเราไม่ได้ชื่นชมยินดีในสถานการณ์แต่เราชื่นชมยินดีในพระองค์เพราะเรามีพระองค์นั่นเอง ให้เราดูนะคะในหนังสือกิจการบทที่16กิจการบทที่16ตั้งแต่ข้อ16ลงมานะคะ เมื่อเรากำลังออกไปยังที่สำหรับอธิษฐานมีทาสสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้าได้มาพบกับเราเขาได้ทำการทายให้นายของเขาได้เงินเป็นอันมากหญิงนั้นตามเปาโลกับพวกเราไปร้องว่า คนเหล่านี้เป็นทาสของพระเจ้าสูงสุดมากล่าวประกาศทางรอดแก่ท่านทั้งหลายเขาทำอย่างนั้นหลายวันฝ่ายเปาโลก็งุ่นง่านใจ พระเจ้าไม่ได้อนุญาตให้เขาไปทำอะไรในก่อนหน้านั้นเขาก็เลือกทำตามพระองค์และพอถึงตอนนั้นเขางุนง่านใจเขาก็เลยหันไปสั่งผี ว่าอะไรคะในพระนามของพระเยซูคริสต์เอ็งจงออกมาจากเขา ฤทธิเดชของพระเจ้า และพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เมื่อถูกกล่าวออกมาผีนั้นก็ออกมาในเวลานั้นส่วนนายของเขาเมื่อเห็นว่าหมดหวังที่จะได้เงินแล้วจึงจับเปาโลและศิลาสลากมาถึงพวกเจ้าหน้าที่ยังที่ว่าการเมือง โกรธตอนนี้ทำเงินไม่ได้แล้วเพราะผีออกแล้วเด็กคนนี้ไม่มีประโยชน์กับเขาแล้วยกเว้นเอาไปทำขอทาน เมื่อลากมาถึงเจ้าเมืองแล้วจึงกล่าวว่าคนเหล่านี้เป็นพวกยิวก่อการวุ่นวายมากในเมืองของเราหญิงแนะนำอย่างหนึ่งนะคะเวลาเราทำอะไรเนี่ยเรามักจะถูกว่าไปถึงพระเจ้าของเราอันนี้นะคะเขาก็พูดถึงเรื่องของชนชาติเชื้อชาติและความเชื่อเลยเราเป็นคริสเตียนเราทำอะไรเราระมัดระวังตัวนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ว่าแค่เราเขาจะไม่ว่าว่าเนี่ยหญิงนะอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะบอกไอ้พวกคริสเตียนอ้าวโดนว่าเข้าไปอีกนะคะดังนั้นเรารักษาพระนามของพระองค์ด้วยนะคะ คนเหล่านี้เป็นพวกยิวก่อการวุ่นวายมากในเมืองของเราและสั่งสอน ธรรมเนียมซึ่งเราชาวโรมไม่ควรจะรับหรือถือเลยประชาชนก็ได้ฮือกันขึ้นเล่นงานเปาโลและศิลาสเจ้าเมืองได้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออกแล้วสั่งให้โบยด้วยไม้เรียว ครั้นโบยหลายทีแล้วโดนไปหลายทีเลย จึงให้จำไว้ในคุกแล้วกำชับนายคุกให้รักษาไว้ให้มั่นคงนายคุกเมื่อรับคำสั่งอย่างนั้นแล้วจึงพาเปาโลกับศิลาสไปจำไว้ในห้องชั้นในเอาเท้าใส่ขื่อไว้แน่นหนาล็อกเอาไว้เลย ขยับไม่ค่อยได้นะคะประมาณเที่ยงคืนเปาโลกับศิลาสก็อธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านี่คือความชื่นชมยินดีที่ออกมาไม่ใช่ชื่นชมยินดีที่ฉันถูกขังไม่ใช่ชื่นชมยินดีที่ฉันได้ทนทุกข์เพื่อพระคริสต์แต่เขาชื่นชมยินดีที่เขามีพระเจ้าในชีวิต เขาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านักโทษทั้งหลายในคุกก็ฟังอยู่ในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวใหญ่จนรากคุกสะเทือนสถานและประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจำจองก็หลุดจากเขาสิ้นทุกคน มีฤทธิ์เดชอย่างมากในความชื่นชมยินดีและเมื่ออธิษฐานและสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่อธิษฐานและคร่ำครวญไม่ใช่อธิษฐานแล้วร้องฟูมฟาย ไม่ใช่อธิษฐานแล้วหมดอาลัยตายอยากแต่เขาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าหลังจากที่เขาอธิษฐานเขาชื่นชมยินดีเขารักษาหัวใจของเขาโดยไม่ดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงและการอัศจรรย์แค่เสียงของการอธิษฐานและร้องเพลง เสียงนั้นทำให้รากคุกสะเทือนสถาน ทำให้ประตูเปิดหมดทำให้เครื่องจองจำหลุดจากพวกเขาทุกคนนี่คือการอัศจรรย์ถ้าหลุดจากคนเดียวเนี่ยเป็นไปได้นะคะว่าเอ้ยนายคุกอาจจะล็อกไม่แน่นอาจจะบังเอิญมันพังหรือมันหลุดมันเปื่อยมันอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ทุกคนถูกปลดปล่อยออกหมดเลยแม้กระทั่งคนที่ฟังอยู่เมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าและรักษาหัวใจของเราให้ชื่นชมยินดีและร้องเพลงสรรเสริญอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่จะเห็นการอัศจรรย์คนรอบตัวเราที่อยู่ใกล้เราคนในบ้านเราคนที่ทำงานของเราเขาจะได้รับ สิ่งดีๆจากพระเจ้าร่วมกันกับเราไปด้วยนั่นเป็นผลมาจากเราคนหนึ่งที่หย่อนลงไปปุ๊บแล้วมันก็เกิดการกระเพื่อมออกไป เมื่อเราเลือกที่จะทำตามทางของพระเจ้าเลือกที่จะจดจ่ออยู่ที่พระองค์เลือกที่จะไม่มองว่าสถานการณ์นี้เป็นยังไงเลือกที่จะให้ปากของเราเต็มไปด้วยเพลงแห่งการสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์การอัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเรามีพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระเจ้าผู้ทรงวางแผนอนาคตให้กับเราพระเจ้าผู้ทรงรอเราอยู่ในอนาคต พระเจ้าผู้ทรงรู้ทุกอย่างและทำทุกอย่างด้วยความรักพระเจ้าผู้ทรงอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้และอยู่ในวันนี้เพื่อที่จะดูแลเราแม้กระทั่งจำนวนเส้นผมของเราพระองค์ก็นับเอาไว้พระองค์ทรงพึงพอพระทัยในสวัสดิภาพของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์แม้ว่าอยู่บนโลกใบนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พระองค์จะกระทำให้มันเกิดผลดีให้ได้เพราะว่าเราเลือกที่จะรักพระองค์ทำตามพระประสงค์ของพระองค์เราถูกเรียกโดยพระองค์และเราทุกคนเลือกที่จะให้หัวใจของเรานั้นเต็มไปด้วยสันติสุขไม่กระวนกระวายไม่ทุกข์ร้อนแต่เราเลือกที่จะสรรเสริญพระเจ้าชื่นชมยินดีท่ามกลางสถานการณ์เหล่านั้นชื่นชมยินดีที่เรามีพระองค์เรามีพระเจ้าผู้ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมั่นคงพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ต่อมานะคะ เกิดอะไรขึ้นอีกฝ่ายนายคุกตื่นขึ้นเห็นประตูคุกเปิดอยู่คาดว่านักโทษทั้งหลายหนีไปหมดแล้วจึงชักดาบออกมาหมายจะฆ่าตัวเสียแต่เปาโลได้ร้องเสียงดังว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยเราทั้งหลายอยู่พร้อมด้วยกันทุกคนหญิงเชื่อว่าก่อนจะถึงเหตุการณ์นั้นนะคะ อัครทูตเปาโลได้บอกกับนักโทษซึ่งนักโทษเนี่ยถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเขาพร้อมจะหนีทันทีแต่อัครทูตเปาโลก็ยังกล่าวอะไรบางอย่างแน่นอนแหละที่ทำให้คนเหล่านั้นยังอยู่ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องเมื่อเรานะคะอยู่ในทางของพระเจ้าเราได้เลือกที่จะสรรเสริญพระองค์เลือกที่จะให้ความชื่นชมยินดีเต็มหัวใจอยู่เสมอเราให้คนอื่นได้รับพระพรแล้วเราเลือกที่จะ นำคนไปเดินในทิศทางที่ถูกต้องด้วย เพื่อผลประโยชน์ของคนอื่นๆนะคะนี่คืออยู่เพื่อผลประโยชน์ของนายคุกที่เขาจะไม่ต้องโดนสิ่งร้ายๆจากเจ้านายของเขาและเขาก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายด้วยนะคะ นายคุกจึงสั่งให้จุดไฟมาแล้วตัวสั่นวิ่งเข้าไปกราบลงที่เท้าของเปาโลกับศิลาสและพาท่านทั้งสองออกมาแล้วว่าท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรถึงจะรอดได้เปาโลกับศิลาสจึงกล่าวว่าจงเชื่อและวางใจในพระเยซูเจ้าและท่านจะรอดได้ทั้งครอบครัวของท่านด้วย ท่านทั้งสองจึงกล่าวสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้นายคุกและคนทั้งปวงที่อยู่ในบ้านของเขาฟัง ในกลางคืนชั่วโมงเดียวกันนั้นเองนายคุกจึงพาเปาโลกับศิลาสไปล้างแผลที่ถูกเฆี่ยนโอ้ยนี่โดนบาดทะยักเข้าไปแล้วมั้งใช่ไหมคะแต่ไม่พระเจ้าทรงดูแลและในขณะนั้นนายคุกก็ได้รับบัพติศมาพร้อมทั้งครัวเรือนของเขาและได้พาท่านทั้งสองขึ้นไปในบ้านของเขาจัดโต๊ะเลี้ยงท่านแสดงความยินดีอย่างยิ่งพร้อมกับครอบครัวเพราะตนได้เชื่อถือพระเจ้าแล้วขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเลือกเดินอยู่ในทางของพระองค์เมื่อเราเลือกที่จะยึดมั่นและเมื่อเราทำให้คนอื่นๆที่อยู่รอบตัวของเรานะคะได้รับพระพรแล้วเราสั่งสอนให้เขาได้ดำเนินอยู่ในทางที่ถูกต้องคนอื่นๆก็พร้อมที่จะได้มีประสบการณ์ไปด้วยและเราไม่ได้ยกเกียรติมายังตัวเราเอง <laughs> ฉันเป็นคนอัศจรรย์เป็นยังไงล่ะเสียงร้องเพลงของฉันทำให้คุกเปิดไม่ใช่เขายกไปที่พระเจ้าชี้ไปที่พระองค์เลยว่าพระองค์เป็นพระเจ้าและถ้าท่านอยากจะรอด ไม่ต้องมากราบกราน เราข้าพเจ้าแต่ว่า เชื่อและวางใจในพระนามของพระเจ้าแล้วก็สั่งสอนแล้วก็ช่วยเหลือเขาให้เขาได้รับสิ่งดีๆด้วย คุณไม่ต้องห่วงว่าชีวิตของคุณจะลำบากแค่ไหนเพราะสุดท้ายเปาโลกับศิลาสได้รับเชิญให้เข้าไปรับการดูแลเป็นอย่างดีได้รับการเยียวยาได้รับการเลี้ยงดูด้วยนะคะชีวิตของเราก็เหมือนกันอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตอนนี้เราอาจจะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีและจะชื่นชมยินดีได้ยังไงแต่ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ4บอกว่าจงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ เราชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามีพระองค์พระองค์จะดูแลเราเองและเมื่อเราทำอย่างถูกต้องไม่เพียงแค่เราจะได้รับพระพรคนอีกมากมายก็จะได้รับพระพรและสูงสุดให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรานะคะ